สวัสดีครับผมจะอธิบายโค้ดของ งานเขียนโค้ด 6.1 นะ 6.1 กับการที่เราใส่ตัวเลขเข้าไป 0 ถึง 19 นะแล้วออกมาเป็นตัวหนังสือนะครับ ซึ่งเราจะตั้งค่าว่าเป็น number นะ int number แล้วเป็น char ที่คูณกับ word โดยที่ในนี้จะเป็นตัว ตั้งแต่ 0 ถึง 19 นะจากนั้นเราจะมาให้ผู้ใช้งานใส่ตัวเลขเข้าไปนะ จากนั้นก็ ลองหาตัวเลขดูว่าตัวเลขเนี่ยอยู่ในระยะของ 0 ถึง 19 หรือไม่ ถ้าเกิดไม่เนี่ย จะให้ขึ้นมาบอกว่าให้คุณใส่ 0 ถึง 19 แล้วไปใส่ใหม่นะครับ ถ้าเกิดใช่เนี่ย เราจะหาเอา มาตั้งค่า i เนี่ยมาเป็น 0 นะ แล้วมาหาว่า i เนี่ยมันน้อยหรือเท่ากับ 19 หรือไม่ ซึ่ง i จะเป็น 0 นะ แล้วก็วนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่มันถ้ามันน้อยกว่าเท่ากับ 19 เนี่ยจะลงมาล่างนะครับ แล้วหาว่า i มันเท่ากับ number หรือเปล่า ซึ่งถ้าเท่ากับนะครับ จะดึงข้อความจากด้านบนเนี่ยมา ซึ่งเป็นตัวเดียวกันนะกับตัวที่เราใส่ แล้วออกมาเป็นคำตอบนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าใส่เป็น 17 นะ แล้วมาเป็น 17 นะครับ แล้วเราใส่เป็น 0 นะก็จะเป็น 0 นะครับ แล้วก็ขอจบการอธิบายโค้ดแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ